สวัสดีครับ วิธีสังเกตว่า ปาล์มได้รับแคลเซียมเพียงพอหรือเปล่านะครับ ให้เราสังเกตนะครับ เราจะจะเห็นว่าทางใบเห็นไหมครับ คือปกติเวลาลูกเยอะเขาจะดันทางใบออกก็จริงแต่นะครับ ทางใบไอ้ส่วนล่างนะครับ มันจะดันขึ้นแล้วก็มีเขาเรียกอาการโค้งงอแต่ไม่ย้วย อย่างนี้เขาเรียกว่ามันแบะเห็นไหมครับ มันจะมีอาการแบะเล็กน้อย เดี๋ยวนะครับ ปีที่แล้วเราเพิ่งใส่กันได้ ห้า กิโลกรัม โดยปกติแล้วเวลาเราจัดการในส่วนของแคลเซียมนะครับ ต้องทำต่อเนื่องอย่างน้อย สอง ปีนะครับ อาการขาดแคลเซียมก็จะดีขึ้นดีนะครับหลังจากที่เราใส่แคลเซียมเพียงพอนะครับ ในส่วนของโดโลไมต์เนี่ยก็จะใส่ ต่อเนื่องนะครับ ปีละนะครับ ปีละ ห้า กิโลกรัมนะครับ อย่างน้อยนะครับ แบ่งใส่ สาม กิโลกรัม สอง กิโลกรัมต่อครั้งก็ได้นะครับ อย่างแปลงของผมเองหรือแปลงที่อายุ สิบ ปีขึ้นเนี่ยผมจะใส่ประมาณ หก กิโลกรัมต่อต้นต่อปีนะครับ ก็จะแบ่งใส่เป็น สอง รอบครั้งละ สาม กิโลกรัมนะครับ สอง กิโลกรัมก็ได้นะครับ อยู่อยู่ที่การจัดการแปลงนี่ครับ อาการที่ขาดเขาจะทางทางย้วยทางอ่อนเห็นไหมฮะ แล้วก็มีลักษณะบางครั้งเนี่ยทลายบิดเบี้ยวนะครับ ทางใบบิดเบี้ยวก็จะมีส่วนนะฮะ เดี๋ยวมาปรับแล้วก็แก้ไขกันไปเรื่อยๆนะครับ แปลงนี้เพิ่งได้ไปเดี๋ยวปีที่สองน่าจะดีขึ้นกว่านี้นะฮะโอเคครับ